ห้องนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับ
เข้ามาเลยนั่งตรงนั้นเลย
ครับผม โอเคท่านผู้ชมครับ
ก็คูณทั้งหมด
วันนี้ได้มีโอกาสมาดูพระให้คุณอาเนาะติดตามออมวิเชียรบุรีห้าหกปีแล้วนะครับ
ตั้งกัน
ผมขอแจ้งก่อนเนาะแท้มีราคาผมตีราคาให้อ่าอ่า
นี่ ตีราคาเป็นหลักร้อยหลักพันหลักอะไรก็ว่าไป
ครับถ้าถ้าไม่ได้ซื้อขายกัน
ก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะครับคุณอาแต่ว่า
ไม่เป็นไร แต่จะจะยกให้ไปหมดเลย
ฮะ
จะยกให้ไปหมดเลย
ขออนุญาตนะครับ ห้องนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับ
เข้ามาเลยนั่งตรงนั้นเลยแล้วก็
ครับผมนะครับก็วันนี้ได้มีโอกาสมาดูพระให้คุณอาเนาะขออนุญาตเรียกคุณอาแล้วกันครับไม่เห็นพระของคุณอาเลย
คุณอา
แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็ยอมสละ <laughs> ยอมสละเวลามาดูให้คุณอา ถ้าไม่ได้ซื้อขายกัน
ก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะครับ คุณอาแต่ว่า
ไม่เป็นไร แต่แต่จะยกให้ไปหมดเลย
ฮะ
ยกให้ไปหมดเลย
ยกให้ทำไมครับ
ก็ไปเอาไปทำบุญที่วัดไหนและที่เขาสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างอะไรต่ออะไร
อ๋อ
แล้วก็เอาไปยัดใส่ใต้ฐานพระก็จะกลายเป็นพระที่ปลุกเสก
อ๋อ ครับผม โอเคครับ โอเค
เอา
อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตดูให้คุณอาเลยเนาะว่า
เอาวันนี้ก่อนเอาหลวงพ่อคูณชื่อหลวงพ่อคูณ
ครับผม อันชุดชุดหลวงพ่อคูณมีแค่นี้ใช่ไหมครับ
ทั้งหมด
อันนี้เป็นชุดนี้นะครับ จะดู
เปิดเปิด
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจัดการจัดการเปิดให้ ผมขอแจ้งก่อนเนาะแท้มีราคา ผมตีราคาให้อ่าอ่า
นี่ ตีราคาเป็นหลักร้อยหลักพันหลักอะไรก็ว่าไป
ครับถ้าถ้าอันไหนยังไม่ถูกตามตำราของผมเนี่ย
ไม่
ผมแยกออกเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดูครับ
ส่วนใหญ่นะบอกตรงๆเลยของฟรี
ครับ อืม ส่วนใหญ่ของฟรีที่มาให้ไม่เพราะไม่เพราะอะไรนะเนี่ยที่มาให้เพราะว่า เอฟ ซี ห้าห้าหกปีแล้ว ติดตามผมมาห้าหกปีแล้วอ่ะผมให้ดูเลย นี่เนื้อผง รุ่นร่ำรวยนี่ยังไม่มีราคาเลยครับ
ผม
อันนี้แกะกรอบเนาะอันนี้สี่องค์นี้ขอแกะกรอบ
ตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวแกะได้
หนึ่งสอง
แกะได้นะ
ผมดูได้ครับในกรอบผมดูได้ไม่แท้
น้องเขาเขาใส่มาให้แล้วแต่เขา
อ่ะอันเนี้ยคุณอาไม่แท้ อันนี้แท้แต่ยังไม่แพงมามีองค์ไหนให้ดูอีกไหมครับ
นั่นทั้งหมดเนี่ย
ทั้งหมดใช่ไหมฮะ
ทั้งหมดเลยเอาเทใส่ถาดเลยก็ได้
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเทใส่ถาดก็ได้
ผมดูให้ นะครับ อันนี้สมเด็จก็ยังไม่ยังไม่ผ่าน ก็จะน่าจะเป็นพระทั่วไปอะครับเนี่ยพระทั่วไปฮะอันนี้ไม่มีราคา อันนี้แท้นะครับคุณอาแต่ไม่แพงเนี่ยก็ไปครับท่านผู้ชมหลวงพ่อคูณหมดแล้วเหรอครับ
หลวงพ่อคูณ คนอยู่ในสร้อยบ้างในอันนี้ให้จบก่อนแล้วเดี๋ยวจะเอาสร้อยทองมาให้ดูถ้าหากว่าไม่แท้มันมีราคาอะไรเป็นพอจะเป็นพื้นฐานก็โอเคเอาเลยนะไม่ไม่เกี่ยงราคา
ผมจะได้เช่าไหมนะ
นี่ทั้งหมดเลย
อันนี้เป็นพระใหม่เลยฮะ
เอาใหม่ทั้งนั้น
ครับผม คุณอาไปซื้อมาจากไหนครับเนี่ย
ไม่ได้ซื้อส่วนใหญ่ คือไปตรวจงานเสร็จแล้วเขาก็ให้มาไปเยี่ยมวัดไปเที่ยววัด
มาด้วยใจครับ อ่ะ มาชนะห้าศูนย์ยศในสมเด็จญาณสังวร พระไพรีพินาศวัดบวร อ่ะ โอเค นี้ยังยังไม่เล่นครับ นี่ก็ยังไม่นิยม
เออ
A few moments later.
ยังไม่มีอันไหนที่มีราคาเลยครับ นี่ฮะ ที่ผมมาดูให้คุณอาก็จะเป็นพระเยอะประมาณนี้นะครับ คุณอาบอกว่าเฮ้ยถ้าอันไหนแท้มีราคาก็ตีให้คุณอานะครับ ถ้าอันไหนดูแล้วไม่แท้เดี๋ยวคุณอายกให้เลยว่างั้น แต่ว่าผมว่าให้คุณอาไม่ใช่ผมไม่อยากได้นะครับ ผมอยากให้คุณอาเนี่ย เก็บไว้เขาเรียกว่าแจกลูกน้องสร้างบารมี
Okay.
นี่ก็คือแบบว่า อ่า ลูกน้องคนไหนทำงานเข้าตาก็ให้หยิบไปเลย อยากหยิบองค์ไหนก็ให้หยิบไปเลยอย่างเงี้ยผมว่า
Okay.
work กว่า ถ้าเอามาให้ผมเนี่ย มันจะดูไม่ดี ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม โอเคครับ เก็บให้ดีกว่าเนาะ
ใช่เก็บไว้เก็บไว้
นี่ครับก็ดูดูพระแท้ทั้งหมด
ก็ไม่รู้จะปล่อยได้ยังไง
มานี่ฮะก็ดูแท้ทั้งหมดนะนี่ แต่ว่าไม่ใช่ทางของผมนะครับ ก็ต้องขอผ่านก่อนก็ประมาณนี้ครับ วันนี้มาดูให้นี่ ท่านผู้ชมขอบพระคุณมากครับ ผมที่ให้มาดูแล้วก็ให้มา ทักทาย วันนี้ขี่รถมาไกลเลย
อืม
สี่ชั่วโมงอ่ะ